ข่าวดีวันที่10กุมภาพันธ์2566รัฐแจกเงินสดคนละ1,000บาทโอนให้พร้อมกันทั่วประเทศกดเงินสดใช้ได้เลยเงินอะไรดูด่วนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่10บกุมภาพันธ์2 5 6นนี้ทางรัฐบาลก็จะทำการจ่ายเงินให้พร้อมกันทั่วประเทศซึ่งก็จะได้รับสูงสุดถึงคนละ1,000บาทและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างไปฟังรายละเอียดกันค่ะเงินเยียวยากลุ่มเปราะบ,บางในเดือนกุมภาพันธ์2566า6โอนเข้าบัญชีให้ใน10กุมภาพันธ์2566 ซึ่งก็จะได้รับอยู่3มกลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือเงินอุดหนุนบุตรเงินผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการซึ่งแต่ละกลุ่มรับเงินช่วยเหลือคนละกี่บาทพร้อมกับอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางในปีงบประมาณ2,566มาให้พ่อแม่ที่น้องได้รับชมรับฟังด้วยค่ะวันที่10กุมภาพันธ์2,566กลุ่มเปราะบางรับเงินช่วยเหลือเยียวยาประจำเดือนกุมภาพันธ์2,566 โดยกลุ่มเปราะบ,บางมีอยู่3กลุ่มซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มที่1คือเงินอุดหนุนบุตรรับเดือนละ600บาทได้รับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ6ขวบเด็กที่ได้รับสิทธิ์คือเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทต่อคนต่อปีรับเงินอุดหนุนจํานวน600บาทต่อเดือนต่อไปเป็นกลุ่มที่สคือ เงินเบี้ยความพิการเดือนละ800บาทอายุต่ำกว่า18ปีได้รับ1,000บาทผู้พิการอายุ18ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน800บาทส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่า18ปีรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน1000บาทต่อไปกลุ่มที่3คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ6 0 0 1 0 0ถึงบาทจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้อายุ60-69ถึงปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน600บาท อายุ70-79ถึเปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน700บาทอายุ80-89ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน800บาทอายุ90ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน1 0 0 0บาทสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจําปีงบประมาณ2,566ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์2 5 6 6ถึงเดือนกันยายน2,566ดังนี้ เดือนกุมภาพันธ์2566จ่ายวันศ <fol> ุก <tao> ร <questo facade> ์วันที่10กุมภาพันธ์2566เดือนมีนาคม2566ใจ่ายวันศุกร์วันที่10มีนาคม2566เดือนเมษายน2566จ่ายวันจันทร์วันที่10เมษายน2566เดือนพฤษภาคม2566จ่ายวันจันทร์วันที่10บพฤษภาคม2566 เดือนมิถุนายน2566จ่ายวันศุกร์วันที่9มิถุนายน2566เดือนกรกฎาคม2566จ่ายวันจันทร์วันที่10กรกฎาคม2566เดือนสิงหาคม2566จ่ายวันพฤหัสบดีวันที่10สิงหาคม2566เดือนกันยายน2566จ่ายวันศุกร์วันที่8กันยายน2566 หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินกลุ่มเปราะบางทั้งเงินอุดหนุนบุตรเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินเบี้ยความพิการสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพมโทรหนึ่งสตลอด24ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเ,เสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ